สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้ก็ <laughs> ออกข้างนอกนะคะ มาขายของเก่านะคะ เก็บบ้านเก็บของเคลียร์ทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็เอามาขาย ก็จะพาเด็กๆเข้าเมืองนะคะ พาเด็กๆเข้าเมืองไปทำอะไรนะคอยติดตามและรับชมนะคะ วันนี้ก็คือมาขายของเก่า ที่ขายของเก่าใกล้บ้านนะคะ นี่นะคะ เก็บทำความสะอาดนะคะ เก็บทำความสะอาดแล้วก็มาขายกับน้านะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆเข้าเมือง สองคน นี่นะคะ เด็กๆก็จะไปไสกัน ไปไหนกันหนึ่ง
ไม่รู้
ไม่รู้เลย ไม่รู้ตาลิศจะพาไปไหนเลย โน่นพี่ก็
มาขายขยะ
มาขายขยะบ่ดูพี่หมิวก็ตรงนี้ตรงที่สร้างใหม่ อ่านว่าอะไร โอ้ ไอ้นี่นี่เข้าเขาให้เข้าอยู่นี่
เขาเปิด
อันนี้มาเขาอ่านว่าอะไรหมิว
อะไร
ท้องฟ้าจำลอง บอกเขาเปิดอยู่ได้
อืม
พิพิธภัณฑ์ภูพาน โอ้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์หนึ่ง ไดโนเสาร์หนึ่ง
ของปลอม
ของปลอมบ่ ของปลอมบ้าง ดูตาพามา
ของจริงมันเดินได้
ฮะ
ของจริงมันเดินได้
ของจริงมันเดินได้ ของปลอมมันเดินไม่ได้
เมื่อเกิดมาทันแบบนี้
ฮะ อันนี้ โอ้ เขาเปิดอยู่นี่
นี่เอาทางใน
พิพิธภัณฑ์
นี่เด้เขาบริณ
นี่ไง
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
ลานจำลอง
ท้องฟ้าจำลอง เขาประตูเขาเจ้าเปิดได้ เข้าไปเบิ่งจักหน่อยไป
คนเขาเด้
นี่ในห้องอันนี้ไหม มันเป็นอะไรเสียเงินเขาเพราะ ท้องฟ้าจำลอง ไป เจอแล้ว <laughs> เรามาดูปราสาทผึ้ง
ตอนเขาเก็บแล้วนี่
<laughs> เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะทุกคนเราก็จะตามรถนี่ไปนะคะทุกคน
รถสีดำ
แล้วก็ฝนตกด้วย
และ
ดูสิ ไปตามไปเลย ปราสาทผึ้งเมื่อคืนเราไม่ได้มา ฝนก็ตก
อ๋อ
เมื่อคืนเราไม่ได้มานะทุกคนแต่
เห็นบอก
เรามาเก็บตกโอ้ โอ้
เด้
นี่ โอ้ นี่ไง
ดีผู้ดีตั้งหน้าพี่โอ้
นี่นะคะ เอ้ย ตัวนี้แล้วงามพอใหญ่อันนี้ เอ้ารถอันนี้ก็ต้องอันนั้นบ่ฝนก็ตกนะคะทุกคน นาบอกปวดหลังขอแวะหาหมอ สรุปว่า ปราสาทผึ้งเป็นยังไงเด็กๆเป็นยังไงบ้างเห็นหรือเปล่าปราสาทผึ้ง <laughs> มิว เป็นยังไง ปีหน้าเอาใหม่ เมื่อวานก็ไม่ได้มาเพราะว่ายายก็ร้องโอดโอยว่าจะพาเด็กมาดูสักหน่อยเมื่อวานเขาแห่กันเขารำกัน ว่าจะพาเด็กมาดูถ่ายรูปสักหน่อยที่ไหนได้เขาเก็บแล้วฝนก็ตกแล้วเห็นในระหว่างทาง ก่อนจะกลับนะคะก็น้าก็แวะ นะคะแวะหาหมอก่อน พาเด็กมาขับรถเล่น
มีอะไร
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะถ่ายคลิปประหลอบปอแปะไหนหันหน้าโผล่หน้ามันนิดนึง
ในนี่
ยิ้มดิอยู่ไหน
ดูดิ
อยู่นี่บ่
ใช่
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องบุญเด้
ดูนี่
ได้บุญ บุญบุญอยู่ไหน
ดู
พาเด็กๆมาขับรถเล่นนะคะน้าขับ มาขายของเก่าเข้าเมืองว่าจะไปดูปราสาทผึ้ง ไม่มีเห็นในระหว่างทาง ขากลับพระน้าก็แวะหาหมอ แวะหาอะไรกินวะเราก็มาเลาะตลาดกันนะคะทุกคน เอานักเลงอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษามีดอกไม้ เดี๋ยวจะซื้อดอกไม้นี่ก่อน มีปลา มีเต่า พวงเท่าไหร่พวงมาลัยนี่
อันใดจ๊ะ5 บาทจ้า เอาปะคะ
ซื้อจากอันเนาะ
จักอันคะ
3 อันละมั้ง
จ้า
อ่ะ และอันนี้ดิ
10 บาทจ้ะ เลือกเลยจ้ะ
เอาเป็นเท่าไหร่
25จ้ะ
พริกป่น ซื้อพริกป่น ก็เลาะตลาดนะคะ น้าก็หาหมอแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเลาะตลาด ไหนล่ะ ชื่ออะไร พริกป่นจะหมดแล้ว อ่ะ ซื้อน้ำ กินใส่บุกอันนึงไม่ใส่บุกอันนึงกินชาเขียวเหมือนกันน้าแพนเด้สะ น้าแพนเอาอยู่บ่
หมายรู้เป็นเอา
น้าแพน ซื้อลูกชิ้นบ่
ชา
แพน วาย แพนกินบ่ชามะนาว
กิน
แม่นบ่เบิ้งแล้วสิโทร เบิ้งที่โทรไปถาม ชาเขียวไม่ใส่มุกแล้วก็ ชาเขียว อ้าวอันนั้นของหนึ่ง ถือดีๆ